ที่สุดถ้ามันจะไม่คม แต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป แค่คนที่เชื่อในความฝัน จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้มาติดตามความน่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในรายการ RMU Channel ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้ผมและคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติครับ ก็จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจผ่านทางช่อง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะมาติดตามชมข่าวแรกในวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดพิธีมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ทุนเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ
ครับ
ที่ห้องประชุมวินยูคุวานันท์ชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านหกแสน บาท โดยมีรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อคัดเลือกนักศึกษาที่สมควรได้รับทุนตามเกณฑ์ที่ประกอบด้วย นักศึกษาที่มีการเรียนดี ประพฤติดี มีน้ำใจ เสียสละแก่ส่วนรวม แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งมีทุนการศึกษาต่างๆ ประกอบด้วย ทุนมูลนิธิพลเอกเปรมติลสุรานนท์จำนวน สิบห้า ทุน ทุนมูลนิธิศิษย์เก่าวิทยาลัยครูมหาสารคามจำนวน สิบสอง ทุนทุนมูลนิธิ หนึ่งร้อย ปีการฝึกหัดครูไทย จำนวน สิบ ทุน ทุนมูลนิธิดรอรุณปรีดีดิลก จำนวน สิบ ทุน ทุนมูลนิธิการศึกษาไพฑูรย์เจริญพันธุวงศ์ จำนวน สิบ ทุน ทุนมูลนิธิการศึกษารองศาสตราจารย์ดรสมเจตภูศรี จำนวน สิบสาม ทุน นิธิบุญถิ่น หม่อมราชวงศ์พันเรืองอัฏฐากร จำนวน สิบ ทุน นิธิสายหยุดจำปาทอง จำนวน สิบ ทุน และเงินทุนวันไหว้ครู จำนวน เจ็ดสิบ ทุน รองศาสตราจารย์ดรประดิษฐ์เอกทัศน์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การมอบทุนในครั้งนี้ได้มีการจัดสรรทุนการศึกษาไปยังคณะต่างๆ รวมทั้งกองพัฒนานักศึกษา เพื่อเป็นทุนในการใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนของนักศึกษาให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่ต่อไปค่ะ
ไปต่อกันที่สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ โดยในวันนี้ได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อหารือเรื่องการดำเนินธุรกิจและการพิจารณาเงินกู้ครับ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชัชวาลพิพิธจันทร์ ประธานกรรมการดำเนินงาน พร้อมด้วยนายวุฒิพลฉัตรจรัสกูล ผู้จัดการสหกรณ์ได้จัดการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีวาระสำคัญในการประชุม คือการกล่าวต้อนรับ คือการกล่าวต้อนรับคณะกรรมการชุดใหม่ แทนชุดเก่าที่หมดวาระลง ซึ่งเลือกตั้งโดยสมาชิกในการประชุมสามัญใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาครับ โดยคณะกรรมการชุดใหม่ประกอบไปด้วย นายชัชวาลพิพิธจันทร์ประธานกรรมการ ดรทรงศักดิ์จิรสมบัติ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสัญญาเคนาภูมิ รองประธานกรรมการ อาจารย์พีรพจน์ยอดยิ่ง ว่าที่ร้อยตรีภานุทัศน์สวัสดิ์ถาวร นายประโชติประจันตเสน นายพนมพรบำรุงบุญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุทัยโคตรดก และนายอิทธิพลโยธชัย เป็นกรรมการ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมสวยรำจวน กรรมการและเลขานุการ นายเสถียรภูมิแกดำ กรรมการและเหรัญญิก พร้อมด้วยการแนะนำคณะกรรมการพิจารณาเงินกู้ชุดใหม่ ได้แก่ดรทรงศักดิ์จิรสมบัติ ประธานกรรมการ ว่าที่ร้อยตรีพานุทัศน์สวัสดิ์ถาวร นายพนมพรบำรุงบุญ นายอิทธิพลโยธชัย กรรมการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุทัยโคตรดก เป็นกรรมการและเลขานุการครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการพิจารณาเงินกู้ของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมกันนี้ยังได้มีการลงมติเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการทำธุรกิจร่วมกับสมาชิก โดยการสนับสนุนให้สมาชิกเปิดบัญชีออมทรัพย์และบัญชีออมทรัพย์พิเศษ เพื่อสร้างนิสัยในการออม พร้อมกับจะมีการโอนเงินกู้ให้กับสมาชิก ผ่านบัญชีออมทรัพย์ของสหกรณ์เพื่อความสะดวกในอนาคตอันใกล้ ซึ่งหากสมาชิกท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้นล่าง อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีครับ
มาต่อกันที่ทางด้านสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการนะคะได้มีการจัดการประชุมเพื่อพัฒนาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตเพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับปรุงหลักสูตรค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมชั้นสองคณะวิทยาการจัดการผู้ช่วยศาสตราจารย์สมสวยรำจวนประธานสาขาวิชานิเทศศาสตร์ได้มอบหมายให้อาจารย์ปิยพรพงศาสตร์อาจารย์ผู้ดูแลงานด้านวิชาการและหลักสูตรจัดการประชุมเพื่อดำเนินการพัฒนาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตในการเตรียมความพร้อมเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้มีประสิทธิภาพและเพื่อผลิตบัณฑิตสาขาวิชานิเทศศาสตร์ออกสู่ตลาดแรงงานได้ถูกต้องและเหมาะกับความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบันโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาสาครผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาการสื่อสารมวลชนคณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมวิพากษ์หลักสูตรเพื่อให้หลักสูตรได้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานของสกอ.ต่อไป ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้มีอาจารย์ประจำสาขาวิชานิเทศศาสตร์เข้าร่วมประชุมพร้อมปรึกษาหารือแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรโดยพร้อมเพรียงกัน ช่วงนี้มาติดตามชมข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะข่าวแรกในวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องแนวทางการจัดทำผลงานเพื่อขอตำแหน่งทางวิชาการโดยบูรณาการสอนการวิจัยและการบริการวิชาการค่ะซึ่งได้รับเกียรตินะคะจากท่านวิทยากรนะคะที่จะมาบรรยายในครั้งนี้นั่นคือท่านรองศาสตราจารย์ดรสุภักดิ์พิบูลจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกิจกรรมนี้นะคะจะเกิดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะเริ่มในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะณ ห้องประชุม Conference Room สอง อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ารับฟังได้ค่ะ
ครับต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับทัดดาวว่า มีคนที่ให้ความสนใจเยอะมากนะครับแต่ในรุ่นนี้ครับทางสภาคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั้นก็มีความตั้งใจครับที่จะให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลจึงให้โควต้าคณะละหกคนเท่านั้นนะครับในการเข้าร่วมในรุ่นแรกนี้นะครับหากท่านใดสนใจและลงชื่อไม่ทันนะครับก็สามารถที่จะลงชื่อหรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่สภาคณาจารย์ครับเพื่อที่จะได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาด้าน
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ตำแหน่งทางวิชาการนะครับในรุ่นต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
ข่าวต่อมายังอยู่ที่สภาคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับซึ่งจะได้จัดทำโครงการสัมมนาทางวิชาการในเรื่องแนวโน้มการพัฒนามหาวิทยาลัยในยุคปฏิรูปก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับสถานที่ก็คือห้องประชุม สี่ เอ อาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั่นเองซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เพื่อให้คณาจารย์และบุคลากรที่มีความสนใจนะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทิศทางการปฏิรูปการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยของรัฐมหาวิทยาลัยในกำกับนะครับซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินั่นได้แก่ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ช่วงโชติพันธุเวชครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและปัจจุบันครับท่านก็ดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาด้วยซึ่งท่านใดที่มีความสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดหรือสอบถามได้ที่สำนักงานสภาคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้เลยครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของข่าวกีฬากันบ้างนะคะ
อืม
ในเรื่องของการแข่งขัน เอ เอส League ภูมิภาค ดิวิชั่น สอง สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลค่ะ จากทีมมหาสารคาม เอฟ ซี นะคะ ซึ่งจะพบกับนครพนม เอฟ ซี นะคะ เจอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เริ่มเวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคาม หลายท่านสงสัยอยู่ตรงไหน
ครับ
ออยู่ที่หลังศาลากลางหลังใหม่ของมหา
ครับ ก็คือศูนย์ราชการเรานั่นแหละนะครับ
ถูกต้องนะคะ ก็ไปชมไปเชียร์กันได้ชมฟรีนะคะ ไปเชียร์นะคะ ทีมมหาสารคาม เอฟ ซี ของเราค่ะ ให้ได้รับชัยชนะด้วยนะคะ
ครับผมก็ตอนนี้เกาะดิวิชั่นสองอยู่นะครับก็คาดว่าถ้าเกิดได้แรงเชียร์จากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามก็คงมีแรงฮึดแรงเตะแรงซ้อมนะครับคงจะได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
มาที่กิจกรรมด้านดนตรีกันบ้างนะครับหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลในในด้านของกีฬากันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีการจัดโครงการครับของนักศึกษาสาขาวิชาดนตรีนะครับใช้ชื่อโครงการว่า The Legendary Final Concert นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ที่เวทีกลางแจ้งตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นการแสดงดนตรีเป็นโปรเจกต์จบนะครับของนักศึกษาในสาขาวิชาดนตรีก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ
ค่ะ
ผู้สนับสนุนใจดีนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นโตโยต้ามหาสารคามนะครับร้านอาหารเวียงกาหลง
อืม
ดับเบิลยู ทรี เอ่อขออภัยครับ เอ็ม ที Group นะครับร้าน O Barber นะครับรวมไปถึงอินดี้ลติการขับนะครับและคาราบาวแดงด้วยตะวันแดงสาดแสงทองนั่นเองนะฮะ
อ่า ถูกต้องค่ะก็ถือได้ว่าการแสดงจบของน้องๆนะคะในแต่ละปีนั้นตื่นตาตื่นใจเร้าใจมากต้องไปดูไปชมนะคะว่าครั้งนี้ปีนี้นะคะจะสุดยอดขนาดไหน
ครับ ครับ
อย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเขาด้วย
ที่สำคัญไปให้กำลังใจคุณทัดดาวด้วยนะครับเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการด้วยนะครับ
อ่านะคะ ค่ะเจอกันในงานเลยนะคะอีกหนึ่งข่าวนะคะมาที่ทางด้านสาขาวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะจัดโครงการพี่สอนน้องว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำอย่างปลอดภัยค่ะเพื่อลูกหลานชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะในปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ระหว่างนะคะวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนะคะณสระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งจะทำการเปิดสอนวันละห้ารอบค่ะรอบละสองชุดนะคะสอนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะซึ่งก็จะมีครูสอนสองคนต่อเด็กห้าคนนะคะ
อืม
คิดค่าเรียนแค่ชั่วโมงละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะโอ้โห
ครับโอ้ถูกมาก
ถูกจริงๆค่ะรอบที่หนึ่งนะคะก็ตั้งแต่เวลา
นะ
เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบนาฬิกานะคะรอบที่สอง สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะรอบที่สามนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิการอบที่สี่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิการอบที่ห้านะคะ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาและรอบสุดท้ายค่ะรอบที่หกนะคะ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อท่านว่าที่ร้อยตรีสุริยาสมานนะคะท่านประธานสาขาวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
อือฮึ
ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ค่ะอยากจะให้ลูกหลานเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะคะก็ให้มาเรียนว่ายน้ำกันก่อนมีการการันตีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์พิรพจน์
ครับ ฮะ บอกว่านะครับเรียน ห้า ชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงชั่วโมงละเก้าสิบเก้าบาทต่อท่านเท่านั้นเองนะครับรับรองว่าว่ายน้ำเป็นแน่นอนนะครับ
ค่ะ แน่นอนเลย
และที่สำคัญครับน้องทัดดาวก็คือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของซัมเมอร์แล้วนะครับน้องๆก็ปิดเทอมกันนะครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการมาออกกำลังกายแล้วก็มาฝึกสอนว่ายน้ำฝึกเรียนว่ายน้ำกันนะครับเป็นการเอาตัวรอดในทางน้ำได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องค่ะ อ่า
ก็แวะเวียนมาได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั่นเองครับ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel วันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันโชติและทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ยิ่งใหญ่อลังการกับงานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรม เอ็ม เทค Expo สองพันสิบหก สามสิบ มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ชมงานแสดงเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เครื่องจักร การค้า การลงทุน งานแสดงมอเตอร์โชว์จากค่ายรถชั้นนำ การออกบูธแสดงสินค้าแบรนด์เนม เอส เอ็ม อี โอ ท็อป การเสวนาด้านวิชาการ พิเศษ พบกับ เอส เอ็ม อี Clinic ให้คำปรึกษาและเวิร์กช็อปการออกแบบผลิตภัณฑ์ สามสิบ มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอ็ม เทค Expo สองพันสิบหก ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับ ไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาด ถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาด ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน